สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ นักเรียนวันนี้เราจะมาฝึกการเย็บปกตั้งกันนะคะ ปกตั้งมีรูปแบบยังไง เป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะปกที่มีลักษณะโอบตรงคอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรูปแบบปกลักษณะนี้กัน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำในส่วนของการเย็บปกเท่านั้นนะคะ โดยตัวเสื้อที่จำลองนะคะ เราจะจำลองตัวเสื้อเฉพาะส่วนบนนะคะ จะไม่ได้จำลองเสื้อทั้งหมดนะคะ เป็นลักษณะการเย็บปกตั้งของเสื้อบุรุษ หรือเสื้อสุภาพสตรีก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนวิธีการเย็บปกตั้งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการเย็บปกอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการเย็บปกตั้งกันนะคะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำปกตั้งวันนี้นะคะ ก็จะมีผ้าเคมีกาวนะคะ เป็นผ้าแข็งที่ไม่มีกาวก็ได้หรือมีกาวก็ได้นะคะ ในส่วนที่2ก็คือผ้าที่ใช้สำหรับตัดเสื้อนะคะ เป็นผ้าพื้นหรือผ้าลายก็ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่เราต้องการนะคะ ในส่วนของที่3นะคะก็คือเป็น pattern ของปกเสื้อนะคะ เป็นลักษณะ pattern ของปกตั้งนะคะ เราจะนำ pattern ตัวนี้นะคะ มาวางบนผ้าเคมีกาวแล้วกดรอยแล้วก็ตัดนะคะ เป็นรูปแบบนี้ โดยไม่มีการเผื่อเย็บนะคะ ในส่วนของที่เราตัดเคมีกาวแล้วเราก็จะมาวางตัดบนผ้าพื้นนะคะ2ชิ้น โดยวิธีการตัดเราก็จะวางผ้า2ชิ้นประกบกันนะคะ ลักษณะนี้แล้วก็นำ pattern ปกตั้งมาวาง โดยทำการตัดนะคะ โดยให้เผื่อเย็บโดยรอบครึ่งนิ้วนะคะ โดยรอบไม่มีการกดรอยนะคะ ตัดไว้เฉยๆ ไม่ต้องกดรอยค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการรีดกันนะคะ มาดูกันนะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการรีดปกนะคะ โดยการเอาผ้าเคมีกาวที่เราได้ตัดเท่า pattern ของปกแล้ว คราวนี้สังเกตว่าผ้าเคมีกาวนะคะ จะมีด้านที่ไม่มันกับด้านที่มันนะคะ เอาด้านที่มันตัวนี้ค่ะ ประกบกับชิ้นผ้า เวลารีดอัดเราเลือกชิ้นผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ โดยวิธีการวาง เราจะวางให้เผื่อเย็บ เผื่อให้อยู่กึ่งกลาง เผื่อโดยรอบเลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กระบอกฉีดน้ำในการพรมนะคะ พรมน้ำให้พอหมาดๆนะคะ ไม่ถึงกับเปียกจนเกินไปให้ทำยังให้เคมีกาวนะคะติดกับ ผ้าของเราถ้าใครที่ไม่มีเคมีกาวก็สามารถใช้ผ้าแข็งกาวผ้าแข็งก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าเคมีกาวนะคะถ้าผ้าแข็งให้เราทากาวก็ได้อีกด้านหนึ่งนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาทำการรีดกันนะคะ เวลารีดนะคะให้รีดเอาเตารีดวางไม่ถูเตารีดนะคะกดจนกว่าเตารีดจะแห้งจนกว่าผ้าเคมีกาวแห้งติดกับเนื้อผ้านะคะกดลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนสุดของ แพทเทิร์นของ ผ้าปกนะคะ สำหรับอันนี้นะคะเป็นผ้าเคมีกาวปกตั้งในการรีดติดนะคะเราก็จะได้การรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูวิธีการประกอบปกกับตัวเสื้อกันนะคะเราไปดูกันนะคะ เมื่อเราได้รีดปกกับ ตัวผ้าแล้วนะคะเราจะมาเย็บปกประกอบกับตัวเสื้อเราก็จะพลิกนะคะเสื้อออกมาด้าน ผิดนะคะซึ่งจะมี ตำแหน่งในเรื่องของการกดรอยบริเวณที่เป็นคอเสื้อนะคะโดยรอบนะคะตั้งแต่ชิ้นหน้ามาชิ้นหลังนะคะก่อนอื่นให้เราทำการใช้กรรไกรนะคะในการบากบริเวณที่เป็นคอนะคะวิธีการบากนะคะ ดูสังเกตว่ามันจะมีเส้นกดรอยนะคะให้เราทำการบากไม่ต้องให้ถึงเส้นกดรอยนะคะ ลักษณะนี้นะคะบากห่างๆนะคะ โดยรอบเพื่อต้องการผ่อนเส้นผ้าที่เป็นแนวโค้งให้เป็นลักษณะเส้นตรงนะคะ ข้อควรระวังไม่ควรบากให้ถึงเส้นกดรอยนะคะ ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนสุด ของการ บากของบริเวณส่วนคอนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของการ บากนะคะ โอเคก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ มันก็จะทำให้เส้นคอของเรานะคะเป็นลักษณะเส้นตรงนะคะเมื่อเราทำการบากแล้วเราก็จะเอาปกที่เรารีดตรงนี้ค่ะทำการ เนานะคะโดยเอาผ้าด้านที่เราไม่ได้รีดอัดอะค่ะด้านที่เราไม่ได้รีดอัดวางประกบกับ ตัวเสื้อที่เป็นด้านถูกนะคะโดยวางให้มุมตรงนี้นะคะตรงกันกับมุมตรงนี้นะคะกัดเข็มหมุดนะคะ เทคนิคนิดนึงนะคะในการทำก็คือเวลาเรากัดเข็มหมุดเราอย่าชิดขอบมากเกินไปให้เว้นออกมาประมาณ1ขีดหรือ2ขีดก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มเนื้อที่ของปกเวลาเราพลิกปกขึ้นมาให้มันตั้งตรงนี้จะได้ไม่ตึงจนเกินไปนะคะอันนี้เราก็จะทำการกลัดเข็มหมุดจาก แนวปกด้านหน้าด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งลักษณะนี้นะคะ กัดแล้วก็ทำการเนาให้กัดล็อกไว้ทั้งซ้ายและขวาก่อนนะคะ ล็อกไว้ทั้งซ้ายและขวาก่อน ตรงมุมตรงนี้นะคะ กรณีที่เป็นปก โปโลนะคะให้เราเริ่มที่ตรงนี้ได้เลยนะคะตรงที่มุมตรงนี้นะคะแต่อันนี้ในกรณีที่เป็นปกที่มีสาบลิ้นของกระดุมด้านหน้านะคะ เราก็จะเริ่มที่มุมตรงนี้นะคะ จะทำแตกต่างกันกับ การทำปกโปโลนะคะ โอเคเราก็จะทำการกัดเข็มหมุดให้ จากเส้นขอบนี้ออกมานิดนึงแล้วก็กัดให้ตรงกับเส้นกดรอยที่เราทำการกดรอยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ คราวนี้เมื่อเรากัดเข็มหมุดเสร็จแล้วเราก็จะทำการเนานะคะบริเวณส่วนคอตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะกัดไปเรื่อยๆนะคะ นะคะอันนี้คือการลักษณะของการเนานะคะเนาโดยห่างจากขอบออกมา2ขีดนะคะแล้วก็ให้ตรงกับเส้นกดรอยของคอเสื้อลักษณะนี้นะคะเมื่อเราเนาเสร็จแล้วเราก็จะทำการ เมื่อเรากัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการเนานะคะสำหรับคนที่ชำนาญแล้วก็สามารถที่จะ เย็บได้เลยก็ได้นะคะแต่ถ้าคนที่ยังไม่ชำนาญนะคะควรที่จะเนานะคะควรที่จะเนาเพราะส่วนคอเป็นส่วนสำคัญของตัวเสื้อเพราะว่าถ้าเราเย็บปกเสื้อไม่สวยนะคะเท่ากับ ในส่วนของการเย็บเสื้อเนี่ยจะดูแล้วไม่สวยงามไม่มีความปราณีตนะคะงั้นปกเสื้อสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เสื้อเราดูแล้วเป็นงานที่มีความละเอียดแล้วก็มีความปราณีตแล้วก็มีการเน้นฝีมือในการเย็บนะคะ อันนี้เราก็จะเนาไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะสุดของ คออีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวนี้นะคะ เอานะคะ เราก็ได้เนาตรงบริเวณปกกับคอเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะการเนารูปแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของการเย็บปกเสื้อนะคะ จะสังเกตว่าเราจะมีการวางปกเสื้อกับคอเสื้อด้านซ้ายของชิ้นหน้าและก็ด้านขวามือของชิ้นหน้านะคะ เทคนิคการเย็บปกนิดนึงนะคะ ให้เราเย็บจากตรงมุมปกเนี่ยค่ะ เข้ามาประมาณ 3 เซนหรือ 2 เซนก็ได้ ทั้งซ้ายและขวาโดยไม่ต้องย้ำ ให้เย็บล็อกมุมปกก่อนนะคะ ซ้ายขวาลักษณะนี้ก่อนนะคะ เราจะทำการเย็บล็อกมุมปกก่อนเพื่อไม่ให้เวลาเราเย็บปกนะคะ มีความคลาดเคลื่อนนะคะของการเย็บปกเนี่ยเราจะล็อกประมาณนี้นะคะ และเราก็ดึงด้ายเย็บออกจากกันนะคะ ล็อกทั้งซ้ายและขวาก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกนะคะ เวลาเราเย็บมันจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการเย็บปกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะทำการเย็บทับอันเดิมได้นะคะ ก่อนเย็บทุกครั้งให้สำรวจว่าปกเราได้วางตรงมุมของตัวเสื้อหรือเปล่า หรือมีการเหลื่อมล้ำของตัวเสื้อไหมนะคะ ถ้าหากมีการเหลื่อมล้ำก็ให้ทำการแก้ไขนะคะ เราก็จะเริ่มวางปักเข็มที่มุมนะคะ ใช้ฝีเข็มปกตินะคะในการเย็บ ก็คือฝีเข็มเลข 3 เวลาเย็บนะคะ ให้ห่างจากขอบปกนิดนึงประมาณ 0.1 หรือ 0.2 ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มเนื้อที่ในการทำให้ปกเสื้อเราตั้งขึ้นนะคะ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในการเย็บปก เพราะว่าถ้าเราเย็บแล้วเกิดมีการผิดพลาดประการใดนะคะ มันทำให้เราจะต้องมานั่งแก้ไขและทำให้ปกเราออกมาแล้วเกิดไม่มีความปราณีตและสวยงามนะคะ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆลักษณะนี้นะคะ ให้สำรวจดูด้วยว่าเมื่อเย็บเสร็จแล้ว มีการทับของบริเวณปกเสื้อกับตัวเสื้อหรือไม่อย่างไรนะคะ ในการเย็บนะคะให้เริ่มต้นเย็บและก็จบด้วยเริ่มต้นเย็บด้วยการย้ำและก็จบด้วยการย้ำเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะตัด มาลักษณะนี้นะคะ โอเคและเราก็สำรวจส่วนที่เป็นคอเสื้อว่าเราได้เย็บตรงเส้นหรือไม่แล้วก็มีการทับจีบกันหรือไม่นะคะ ก่อนที่เราจะทำการ บากเสื้อบากคอเสื้อนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะสำรวจเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีการผิดพลาดในเรื่องของการเย็บแล้วนะคะ ให้เราทำการตัดตะเข็บคอเสื้อ ประมาณ1เซนนะคะ ด้วยสายตานะคะ ลักษณะนี้นะคะ ตัดโดยรอบจนสุดอีกข้างหนึ่งของตัวเสื้อนะคะ อันนี้คือ เราได้ตัดตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกรรไกรนะคะ มาทำการบาก เวลาบากนะคะให้วางปลายกรรไกรนะคะ อยู่ที่เส้นเย็บนะคะอย่าบากลักษณะนี้มันทำให้กรรไกรเลยสุดโดน ปกเสื้อของเราให้วางให้ตรงกับเส้นให้ปลายให้วางพอดีกับเส้นที่เราเย็บลักษณะนี้แล้วก็บากห่างกันช่องละ1เซนนะคะ ประมาณนะคะด้วยสายตาแล้วบากไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจากมุมด้านหนึ่งของปกแล้วก็ไปจนสุดนี่นะคะ เมื่อบากเสร็จแล้วเราก็จะทำการเลาะได้เนาตรงนี้นะคะออก ได้ที่เราเนาออกนะคะโอเคนะคะ สำหรับอันนี้นะคะเราได้ทำการบากนะคะ จนสุดตรงนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เมื่อทำการบากเสร็จแล้วเราก็จะนำปกนะคะ พลิกล้มมาทางด้านที่รีดอัดเคมีกาวนะคะ ล้มลักษณะนี้แล้วก็พลิกมาด้านตัวเสื้อด้านถูกอย่างนี้นะคะ จากนั้นให้เราทำการเย็บเข้ามา1ตีนผีนะคะ โดยไม่มีการย้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ใครจะเย็บเข้ามา1ตีนผีหรือเย็บชิดขอบก็แล้วแต่ว่าใคร มีความต้องการให้เป็นรูปแบบปกเส้นเย็บลักษณะไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละคนนะคะ เทคนิคนิดนึงเวลาเย็บตรงนี้นะคะ พยายามดึงให้ตึงนะคะ แล้วก็เวลาเย็บก็ให้ติดกับให้โดนตะเข็บตัวนี้ด้วยนะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ เราจะเย็บไปจนสุดขอบของ ตัวเสื้อนะของตัวปกนะคะ ตรงนี้พยายามเย็บเน้นฝีมือนิดนึงเพราะว่าฝีเข็มตัวนี้จะโชว์บนตัวเสื้อให้เห็นและเป็นการบอกในเรื่องของความปราณีตของตัวเสื้อของเรานะคะ พยายามเย็บเน้นฝีมือนะคะในการทำนะคะ เราก็จะเย็บไปจนสุดของปกเสื้อนะคะ ไม่ต้องย้ำนะคะ ทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็ จุดที่เราทำการเย็บเราก็จะได้การเย็บเขาเรียกว่าการเย็บ กันเหลื่อมหรือการเย็บเดินคิ้วนะคะวิธีการเย็บนี้เขาเรียกว่ากันเหลื่อมตะเข็บหรือการเย็บเดินคิ้วของตะเข็บนะคะ โอเคนะคะคราวนี้เราจะมาประกอบปกให้สำเร็จนะคะมาดูกันนะคะ ค่ะในส่วนตรงนี้เราได้เย็บประกอบปกเสื้อกับตัวเสื้อเรียบร้อยในส่วนของปกส่วนล่างนะคะวันนี้เราจะมาเย็บประกอบปิดตะเข็บ ข้างๆและก็ส่วนบนนะคะปิดตะเข็บข้างๆและส่วนบนโดยเราจะมีวิธีการนำชิ้นปกที่เราตัดอีกชิ้นหนึ่งนะคะโดยเอาผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะวางลักษณะนี้นะคะให้เสมอกันกับริมส่วนข้างและก็ส่วนบนอย่างนี้นะคะอันนี้เราก็มาดูนะคะเราก็พลิกกลับมาดูกลับมาด้านส่วนในนะคะเวลาวางนะคะ ต้องวางให้เสมอกันกับส่วนข้างและก็ส่วนบนและเราก็จะทำการกัดเข็มหมุดนะคะ กัดเข็มหมุดเหมือนเดิมนะคะให้กัดเข็มหมุดอย่ากัดชิดขอบออกมานิดนึงนะคะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะในการทำปกเสื้อเราจะกัดเข็มหมุดไปเรื่อยๆนะคะ พอกัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการเนานะคะส่วนใครที่ชำนาญแล้วก็อาจจะกัดเข็มหมุดแล้วก็ เย็บได้เลยก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู วิธีการเย็บประกอบปกกันค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะเราได้กัดเข็มหมุดผ้า2ชิ้นแล้วนะคะ ประกบกันด้านถูกกับด้านถูก จนสุดนี้นะคะ อันนี้เรามาดูวิธีการเย็บกันนะคะเหมือนเดิมนะคะ เราควรจะเย็บห่างจากขอบออกมา1ส่วน1ขีดถึง2ขีดนะคะ ระวังนิดนึงนะคะในการเย็บ ปักเข็มนะคะแล้วก็เราก็สามารถเย็บได้เลย อย่าลืมย้ำนะคะเวลาเย็บ เวลาเย็บตรงมุมตรงนี้นะคะ ไม่เลยนะคะ ให้เข้ามุมแล้วก็ปักเข้ามุมลักษณะนี้ เอาเข็มปักไว้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เข็มปักไว้อย่างนี้ แล้วก็ยกตีนผีแล้วก็หมุนนะคะ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆ ตรงมุมอย่าเย็บเลยนะคะ ให้ฝีเข็มอยู่ที่มุมตรงนี้พอดีนะคะ ฝีเข็มอยู่ที่มุมตรงนี้พอดี เราก็จะเย็บเข้ามุมนะคะ ปักเข็มไว้แล้วก็ยกตีนผีแล้วก็หมุนผ้านะคะ แล้วก็จบด้วยการย้ำนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราได้เย็บลักษณะนี้นะคะ ห่างกัน1ขีดหรือ2ขีดโดยรอบนะคะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำการตัดตะเข็บให้เหลือ1เซนนะคะ เนี่ยให้เหลือ1เซนโดยรอบ โอเค นะคะ นะคะ ในส่วนของมุมตะเข็บนี้นะคะ ให้เราทำการตัดโดยให้เหลือตะเข็บนิดนึงนะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เวลาพลิกกลับมาให้พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกผ้ากลับมานะคะ เราได้ตัดผ้านะคะ ให้เหลือตะเข็บประมาณ1เซนนะคะ ในส่วนของมุมก็ตัดอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการบากนะคะ บากเส้นนี้นะคะห้ามโดนเส้นเย็บนะคะ แล้วก็ห่างกันประมาณ1เซนลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนตรงนี้เป็นการบากส่วนบนของปกเสื้อนะคะ เมื่อเราทำการบากเสร็จแล้วเราก็จะพับตรงมุมลักษณะนี้แล้วก็ พลิกปกเข้ามานะคะ ให้เป็นลักษณะปกที่เป็นมุมนะคะ ถ้าปกเราไม่เป็นมุมเราก็ใช้ที่เลาะผ้าหรือปลายเข็มหมุดดันปลายปกให้เป็นลักษณะมุมลักษณะนี้นะคะ เราก็จะได้ปกส่วนนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีดปกส่วนบนตรงนี้นะคะ แล้วก็พับตะเข็บเข้าไปข้างใน เพื่อเย็บปิดนะคะ ปกให้สวยงามนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการรีดกันค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้เราได้เย็บปกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พลิกปกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการรีดนะคะ ปกส่วนข้างและก็ส่วนบนนะคะ รีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ควรรีดด้านในของตัวปกนะคะ แล้วก็เน้นย้ำส่วนที่เป็นข้างและก็ส่วนบนนะคะ โอเค รีดจนสุดตรงนี้เลยนะคะ การรีดนะคะ เราควรจะเน้นในส่วนขอบบนของตัวปกนะคะ อาจจะใช้เหล็กทับนะคะ เพื่อความเรียบนะคะ ขณะที่ผ้ายังร้อนนะคะ อันนี้คือการรีดปกนะคะ เมื่อเราได้รีดปกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพับตะเข็บปกนะคะ ส่วนนี้เข้าไปนะคะ โดยทำการปิดเส้นเย็บนะคะ การปิดเส้นเย็บ ตรงนี้ค่ะ แล้วทำการกัดเข็มหมุดส่วนนอกตรงร่องตรงนี้ค่ะ ลักษณะนี้กัดเสร็จเรื่อยๆทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วจากนั้นก็ทำการเนานะคะ ถ้าใครชำนาญแล้วก็สามารถกัดเข็มหมุดและก็เย็บได้เลยนะคะ สามารถกัดเข็มหมุดและก็เย็บได้เลย ตรงนี้เวลาเย็บก็เย็บตรงร่องนี้นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเย็บปกกันค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้เราจะทำการกลัดเข็มหมุดนะคะ เพื่อเก็บตะเข็บปกส่วนในนะคะ จนถึงอีกข้างหนึ่งของปกนะคะ อันนี้วิธีการเย็บนะคะ เราจะมีปกอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ เราก็จะเริ่มเย็บนะคะ เราจะเริ่มเย็บจากกึ่งกลางของตัวเสื้อนะคะ ซึ่งจะอยู่ส่วนเสื้อด้านหลัง แล้วก็เย็บตรงร่องตรงนี้นะคะ เย็บตรงร่องตรงนี้ ถ้าใครไม่ถนัดเย็บตรงร่องก็จะเย็บชิดขอบก็ได้ ขึ้นอยู่กับความถนัดนะคะ ถ้าชิดขอบก็ชิดขอบตลอด ถ้าเย็บตรงร่องก็เย็บตรงร่องตลอดนะคะ เวลาเย็บนะคะ เราจะเย็บจากกลางคอเสื้อชิ้นหลัง ไปจนปกริมปกอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ชิดขอบของปกนะคะ ไปจนสุดนะคะ มาเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นที่เราเย็บนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะอันนี้มาดูวิธีการเย็บกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครจะกัดเข็มหมุดเย็บก็ได้ หรือใครจะเนาก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความถนัดหรือมีความมั่นใจในการเย็บปกเสื้ออย่างไรนะคะ ก็เย็บไปเลยนะคะ ของครูนะคะจะเป็นการเย็บตกร่องนะคะ ไม่ได้เย็บชิดขอบ ตรงนี้ไม่ได้ให้บังคับว่าจะต้องเย็บตกร่องหรือต้องเย็บชิดขอบขึ้นอยู่กับความถนัดหรือความมั่นใจในการเย็บของแต่ละคนนะคะ ตรงนี้ปักหมุกเข็มเข้าไปแล้วก็ขึ้นมานะคะ ตรงนี้จะหนานิดนึงต้องใช้ความทักษะในการเย็บนิดนึงนะคะ อย่าเลยมุมนะคะ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ย้ำนะคะก็คือควรที่จะเน้นฝีมือในการเย็บนะคะ นิดนึง เพราะว่าปกตั้งเนี่ยค่ะ ถ้าฝีเข็มไม่สวยหรือฝีมือที่การเย็บนะคะ มันจะทำให้ดูชิ้นผ้าของเราเนี่ยดรอปไปเลยนะคะทำให้งานเสื้อตัวนี้ดูไม่สวยงามและไม่มีความปราณีตนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของปกเสื้อนะคะ เมื่อจบแล้วเราก็จะทำการย้ำนะคะ ตรงส่วนที่เราเริ่มต้นย้ำประมาณ 2 หรือ 3 ฝีเข็มนะคะ ค่ะในส่วนของอันนี้นะคะเป็นการเย็บปกตั้งนะคะที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเย็บปกตั้งนะคะของเสื้อบุรุษเรียบร้อยนะคะโอเค ก็วันนี้ก็ขอสาธิตการทำปกตั้งเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ